ไปแล้วเราก็ได้
โอ้ว่าได้หรอก
เว้าเล่นคือเว้าได้อยู่ว่าไง
ว่าจังไดล่ะ
เนาะ
ให้ลูกหลานเอาเว้าถึงอีเทียนี่
เว้าฮอดไผแหน่อีเตือนอีแตน
แตน
ลุงอิงลุงปายุ่นป้าเกตไปหยังจังซี่ล่ะ
หมดลูกหมดหลานหมด ลูกไผ่ลูกเขยหมู่นั่นน่ะหลานไผ่ลูกไผ่หมู่นั่นน่ะหมดทุกคนนั่นล่ะขอให้มีความสุขนำกันหมดทั้งลูกกับของทั้งหลานทั้งหยังก็ตาม ลูกหลานในครอบครัว หมดทุกคนนี่ล่ะรับรวยนำกันเด้อก็มีความสุขนำกัน ผู้ใดก็ได้อย่าตะเลตะลั่งอย่าจะถิ่มกันเอากันแล้วก็มักกันไป หักกันไป
พ่อใหญ่เด้ว่าจังไดฮอดลูก
ว่าบ่เป็น
เว้าติล่ะเว้าธรรมดานี่ล่ะ
ตายไปโลด
เว้าก็หมอหวานเบิ่งเอาพ่อใหญ่เว้าก็หมอหวานเบิ่ง
อันพ่อใหญ่ขึ้นฮอดผู้ใดตอนนี้ ฮะ
ตายไปโลดวะ
ฮะ ขึ้นฮอดผู้ใดตอนนี้
สิคือฮอดผู้ใด
กำนันอื่นกำนันหยังขึ้นฮอดอยู่ตัว
คือฮอดหมดทุกคนนั่นล่ะลูกหลาน
ขึ้นฮอดทุกคนเด้
ลูกหลานเจ้าของ
ป้าเก ต เว้าเอิ้น
นอนคือเห็นเฮียนเห็นซ่านเขาเสมอน่ะ
เด้ มีป้าเกตเนาะ
กันอีเกดก็ คือพ่อเขามีเขามีเหล้าสองหลังมีเฮียนบักใหญ่มีหมูมีหยังคือไปเห็นเขาของเขาครอบครัวนั่นเป็นจังซั่นก็คือเห็นไปหมดน่ะ
ป้าบุญเด้ เออ ป้าบุญเนาะ
อีบุญก็คือพ่อไปครอบครัวซ้ำนั่นซ้ำมีบุญล่ะ
เออ เออ เออแล้วก็ลุงอิงเด้
นาราเพเองเขาก็ไข่แน่อยู่
เด้
พ่อใหญ่เว้า
แล้วก็
พออยากพอกินอยู่
นำแน่
ป้ายุ่นเด้
เขาอีหยุ่นมันก็ซ้ำมันนั่นล่ะบ่มีผัวเนาะมันก็ทะเลแต่ล่างหากินอยากพ่อมันนั่นล่ะ
เออ เออหมอมากเด้
มามากกับซ้ำนี่ล่ะจังเหลียวเห็นนี่ล่ะ
เออ
เขาก็ไข่แน่อยู่นั่นล่ะพออยากพอกินเขากินเขาหลายเติบอยู่
เออ
กินมีราคานำ
เออ เออเตือนเด้
มาอยากขาดแน่ก็เงินล่ะ
ลุงอีกำนันอื่นกำนันอื่นไหมไง
นั่นก็นั่นอื่นล่ะเขาไข่ก็มัว
เด้
เฮียนเขาก็มีกำแพงหมดทั้งสองหลังนะทั้งอยู่บ้าน
เออ เออ
ทั้งอยู่เมียงทั้งอยู่บ้านเขา
เออ ไอออนเด้ไอออนไอออนอยู่หาดใหญ่เด้
มีรถก็หลายคันนำ อีออนก็เขาก็ไข่แน่พ่อเขานั่นละเต็มพ่อหากินหาอยากเขาก็บ่ทะเลแต่ล่างปานใดหรอก
เด้ เออ
เขาก็พ่ออยากพ่อกินเขาอยู่ มาเพิ่นอีออนก็ได้ก็บ่ซ้ำอยากฝันอยู่
เออ เออ ไอเตือนเด้ไอเตือน
อีเตียนก็เขาก็ไข่อยู่เงินเขาบ่อึดบ่อยาก เขาก็คืออยู่ล่ะเลี้ยงเงิน
เออ ผู้ใดอีกฮะไอแตนเด้
ยังอีเตียนล่ะบ่ทันเป็นครอบครัว
เป็นจังไดล่ะ
ยากอยากไปอยู่นำเขาอยู่นั่น
เด้
กำลังไปหาครอบครัวอยู่บ่ทันหมาน
สิดีอยู่ติอันหลานเด้ หลานเด้
หลานไส
จักแล้ว
หลานมันหลายโพดหลานนั่นมันก็คิดพ่อก็ซื่อๆนั่นล่ะมันนั่งบ่เห็น
มันหลาย เด้ หมอแหน่งหมอหยังซั่นบักนุ่มจังซี่เด้
หมอแหน่งก็คิดเห็นเขาอยู่นั่นล่ะใครแน่ล่ะเขามีเงิน
เออ พ่อใหญ่เด้คิดฮอดผู้ใดเป็นพิเศษ
เดือน กาว่าเดือนใดเขาก็สิได้ใช้เงินอยู่
แม่แง่ว่าบ่ได้
ฮะ
นะ หมอแหน่งน่ะเดือนใดเขาก็จะได้ใช้เงินอยู่
เออ
ก็เลยบ่ขึ้นยากนำเขาดอก
เออ
เขาแล้วโตเขาแล้วล่ะเขา
พ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
วันนี้ว่ามีวันว่า
มันยังยากสะเลสะลั่งแต่อีหยุ่นกับอีบุญเนี่ย
นี่คือ เอ้ยเขาเห็นกัน
บ่ท่านมีผัวนั่น
ลูกเขาก็ดีอยู่
ว่าเพิ่นลูกกับใครแน่อยู่น่ะพ่อ
เออเออ
บ่ห่มปานใดดอก
เออ
หาสะเลสะลั่งเจ้าของนั่นล่ะ
อืม
ให้พ่อใหญ่เว้าแหน่
เออพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เว้าเนี่ยพ่อใหญ่
ลูกก็เขาก็พ่อโตเขาอยู่ดิ
มันจะบอกว่า
เว้าไปโลดอันพญาอย่างนั้นก็เว้าไปโลดไปหยัง
พ่อโตเขาอยู่ลูกก็ได้
ว่าไว้ท้ายไปรถ
อะ
การเว่า
เว้าพญาที่พ่อใหญ่ลองเว้าพญาเบิ่งอันอิหยังก็
เป็นคนถือนี่
ฮะ
ยากหลงมันแล้วล่ะ
เอ้าที่เขา
โอ้ยพญาพญาจันทร์น่ะปลูกผักแป้นแท่นงานผักบัว
เข้ากล้องบ่มี
ผักบัวบ่ท่านได้กู้ยังมาปลูกไม้แท่นเว้าใส่ไม่ใหญ่นี่
เออ เออ
บ้านน้องก็ขาเขามามัก
เออ
เพิ่นว่าปลูกผักแป้นแท่นนั้นผักบัวผักบัวบ่ท่านได้กู้ซักมาปลูกไม้แท่นพนะเพิ่นเว้านำแม่ใหญ่นะ
ที่
พญาจันทร์
เว้าแต่ตอนใดล่ะ
เว้าแต่ตอนเป็นสาว
ฟาด
กาว่าผู้บ่าวน้องก็ขาสิมามัก
พ่อใหญ่สิมีความเว้าแก้จังไดเอาว่าเบิ่ง
ผู้ว่าอะไร บ่เคยได้ปลูกผักบัวจักเทียบ่เคยได้ปลูกผักแป้นจักเทียกับว่าจังซี่ล่ะ
เอ อ
มันสิยากหยังแก่
ที่ แล้วพ่อใหญ่สิเว้าแก้ไปจังไดลองเว้าเบิ่ง มื้อนี้น่ะสิได้เป็นหมอลำใหญ่แล้วเด้มื้อนี้ ฮะ
แต่ไปรถเดี๋ยวว่ามันจะดี
ฝันคืนนี้ฝันดีประหลาดต่างพุ่นนะฝันมาหมาขับมาขับจ้างสิไปเกี่ยวงาแค้นพุ่นนะ
อ่า
บ่เคยได้เกี่ยวผู้ใดจักเทียดอกก็แก่ไปจังซี่ล่ะมันสิเป็นหยัง
ที่พ่อใหญ่ลองเว้าเบิ่งว่าจังได พ่อใหญ่เอาสิหมดไฟเด้พ่อใหญ่ไฟมันสิหมดนี่น่ะ
อ๋อ ได้เงี้ยบอกเอาไปรถ
แน่นี่เว้าจังไดเนาะ
พ่อใหญ่
ไม่รอ
พ่อใหญ่บ่มีความเว้าดอกพ่อใหญ่ตอนนี้
ลูกเจ้าที่ว่ามีความเว้าดอกลูกผู้เฒ่าความเว้าว่า
ฮะ
มีคนตู่ถามขึ้นที่ร่องเบิ่ง
มีแต่เท่านั้นน่ะสิคุย
เออ
มีแต่เว้าสิคุยแต่บ่เป็นความจริง
เออเอา เออ เอาสำเร็จตัว
ทั้งน้องหานน้องค่ายทั้งนี้ไปเปรียบยังก็เรียบวันว่าหนากอง
แม่นบ่ เออ
ว่ามีบักได้ห้องหันหัวก็ใส่เห็นตาเขาเอิ่นคู่บ่าใหญ่ปานเป็นอาจารย์
อ่า
ญาติปันไกเห็นแล้วพันตน
อ่า
ครับบ่ เอา
แปลว่าหยังล่ะ
มันญาตินั่นแล้วไกเห็นแล้วพันตนคือเห็นหมอลำจันนี่มันก็ญาติ
ติ ติ
คู่บาคู่บาเลย
ติผู้ใดว่า
หมอลำคือกันหน่อยๆนะ
ติพ่อใหญ่เคยเป็นหมอลำอยู่ติ
เอ้ย
อ้าว
แต่รับบ่เป็นลืม
จบสำเร็จตัว
รับบ่เป็นลืมแล้ว
เอาละเอา โอเค